สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พีนี้นะครับผมเองมาว่าที่พระพี่พระน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาเปิดราคาหนาคอกครับพี่น้องมื้อนี้มีของดีของงามทาง อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องงัวทองงัวแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มมาหลาย อี พี แล้วนะครับงัวเพิ่นมีแต่สวยๆงามๆนะครับพี่น้องมาได้ไปกะ นะครับได้งัวทองคุณภาพดีๆนะครับผมประกันทองให้ทุกโต ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็เอาคลิปมาฝากช่วงพี่น้องกลับบ้านกลับซองมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองจังน้อยครับพี่น้องไผกำลังหางัวไปเลี้ยงมาจากกทมมาจากต่างจังหวัดมาหอดบ้านหอดซองว่างๆอยากไปหาเยี่ยมหาชมหางัวมาเลี้ยงนะครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งข้อครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็พูดจาทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้มียักโตครับผม
มี สองแม่ท้องกับหนึ่งแม่ลูกเด็ดๆเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับสอบถามรายละเอียดที่ตั้งฟาร์มเบอร์โทรจังน้อยนะครับผม
ซีทีทีฟาร์มครับผม
ครับผม
บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผมเอานะครับ add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าเฟซบุ๊กนะครับถ้าอยากติดตามทางเฟซบุ๊ก
ฮ้อยไวกิ้งครับงัวงามเมืองน้ำดำครับผม
อ่าฮ้อยไวกิ้งงัวงามเมืองน้ำดำครับพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่แรกกันอ่าขอบผมเข้ามาชมตัวแรกครับพี่น้องอ่าเป็นงัวสาวทองแรกแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผมสาวท้องแรกครับ
อ่าตัวนี้เป็นสาวทองแรกนะครับสูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าเจ็ดห้าแปดครับเสือร้อยเสือร้อยหกสิบครับ
อ่านะครับร้อยห้าสิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบแปดนะครับผมเอาสาวทองแรกพร้อมครับพี่น้องสถานะตอนนี้ทองกับ
ครับผม แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ามีใบมีหลอดครบเด้อพี่น้องเห็นหลอดสีแดงๆอยู่เนาะครับเนาะนะครับวันผสมกับอยู่ที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกครับพี่น้อง ประกันทองตรวจเศร้าเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมตัวท้องเรียบร้อยครับ
เป็นสาวทองแรกตัวนี้เป็นลูกผสมบรามันหูสั่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
บ่ติดกระทบเด้อครับพี่น้องหูสั่นเลยนะครับแดงโบด
แม่นครับ
นะครับเอาให้เบิ้งเลี่ยมตัวรอบๆตัวจักน้อยครับพี่น้อง งัวเชื่องดีนะครับเบิ้งยืนนิ่ง
แม่นครับ
นี่ครับเบิ้งเลี่ยมโตเลี่ยมขา เลี่ยมขาดีครับพี่น้องชีดลางกับกระชับตำหนิมีหม่องใดบ่ครับอันนี้
บ่มีตำหนิครับผม
อ่าตำหนิบ่มีได้ครับพี่น้องนะครับจับบายได้นะครับยืนนิ่งเชื่องเบิ้งหน้าตรงเพิ่นจักน้อยอ่าเล็บก็ดีครับพี่น้องหน้าขาบ้านเฮาเอิ้นครับเป็นงัวโบดนี่ครับหน้าขากำไลขาดำนะครับอ่าขอบตาปากดำใหญ่คลิปหูขอบดำอันนี้งัวโบด
แม่นครับ แม่นครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเนาะ
แม่นครับร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ไปหา ร้อยห้าสิบแปดทุนละพี่น้อง
แม่นครับ
ราคาเปิดไว้ไลฟ์ไม่ได้ครับตัวแรกบัดนี้
ตัวแรกเปิดไว้ห้าสิบห้าครับผม
ห้าหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
สำหรับพันธุกรรมดีๆลูกผสมบรามันสูงร้อยห้าสิบห้าบวกทองเค
แม่น แม่นครับ
เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องพอพันเบอร์ต้นของเมืองไทยตอนนี้เลย
แม่นครับ ตัวเพื่อนนี่เป็นลูกของไอ้
คัน
ทศพลนะครับ
อ่าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าลูกสาวทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกทองกับ
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง เจ้าเดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าประกันทองครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาไปกลับบ้านสงกรานต์หรือว่ากำลังหางว่าไปเลี้ยงเบื้องแล้วโทรหาได้เลยครับพี่น้องรถทรงกับมี
แม่นครับ
นะครับมาเบิ้งตัวจริงถ้าบ่ทันได้ไปไสก็โทรเช็คมาก่อนมาชมตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องสวยๆเชื่องๆแบบนี้อยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงฝนก็เริ่มมาแล้วมีหญ้ามีหยังเลี้ยงแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
เอามาเอางัวทองไปเลี้ยงก็อีกประมาณอ่าห้าหกเดือนพี่น้องก็ได้เห็นผลผลิตแล้วครับพี่น้องนะครับผม
แม่นครับ
สนใจก็ทักทายมาได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ครับพี่น้องเอาในทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งมาเอาไปเลี้ยงหรือไพ่มักแม่ลูกเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกกันครับผมคูแม่ลูกครับพี่น้อง
ครับผม
แม่ใหญ่ๆร้อยห้าสิบเท่าไรครับแม่เพิ่น
เฉียดร้อยหกสิบครับ
อ่าเฉียดร้อยหกสิบเนาะครับ
แม่นครับ
กับลูกไส้เพิ่น
ลูกชายเคฟ
ได้จักเดือนแล้วครับลูกไส้
ลูกชายเคฟหกแปดครับ ได้ยี่สิบมือครับ
ยี่สิบมือลูกไส้กาเลตเคฟหกแปดพี่น้องเบิ้งเลี่ยมโต
แม่นครับ
กาเลตเคฟหกแปดครับพี่น้องนะครับ นี่แม่เพิ่นใหญ่เลยพี่น้องเป็นง้อเฟรมใหญ่ลูกแรกเลยนะครับเนาะ
ครับผม ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับแม่ บ้านเฮาเอิ่นง้อ เฟรมหนาเฟรมลึกนะครับตีกระทบนิดนึงนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าไผหาผูนะครับผมอยากได้นุ่มรอๆอ่าไปเฮ็ดพอพันธุ์ครับพี่น้องนี่ครับ นุ่มรอลูกไส้กาเลตเคฟหกแปด
แม่นครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
ยี่สิบมือครับ
เบิงเหลี่ยมโตเพิ่น ลูกหกแปดได้ครับพี่น้องนะครับเบิงเหลี่ยมโตเกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อย
แม่นครับ หกสิบครับ
หกสิบครับพี่น้องนะครับเบิงนี่ครับ ลูกเจ้ากาเลตเคฟหกแปดใบหลอดครบเนาะ
แม่นครับ
อ่าเหลี่ยมโตดีหนาลึกครับพี่น้องเบิงอยู่นะแม่นี่ เบิงเหลี่ยมโตเพิ่น สวยเลยได้ลูกแรกนะพี่น้องสดสวยเลยไผหาแม่เฟรมใหญ่ๆนะครับหรือหานุ่มรอจะเอาไปเลี้ยงเป็นพอพันธุ์หรือจะเอาไปขุนอ่ามาดีแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าเบิงหุ่นเบิงเฟรมของแม่เพิ่น
แม่นครับ
หลายไปได้ครับคู่นี้เปิดไว้
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
สี่หมื่นเก้าแต่แม่ก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับท้องนาทับไม่อยากได้ตัวเมียก็จังเลือกแยกเพศใส่เอานะครับแยกเพศไทยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า
แม่นครับ แม่นครับ
อ่าหรือว่าแปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
ราคาบ่แพงนะครับผมราคาบ่แพงนะครับนำเชื่อแยกเพศแต่ขันไผบอกว่าอ่านะครับวัดนะครับอยากได้เฟรมใหญ่สิไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็จังทับไม่ก็ได้นะครับเอาตัวเมียท้องนาครับพี่น้อง เอาสี่หมื่นกับอีก
เก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
เก้าพันบาทคู่แม่ลูกนะครับพี่น้องอ่าลูกไส้อ่าติดมือครับพี่น้องแล้วไปทางคุณแล้วนะครับลูกกาเลเคหกแปดใบหลอดครบเนาะ
แม่นครับผม
เอาใบหลอดครบนะครับสนใจโทรมาได้นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายอ่าตัวงวดทองครับพี่น้องอีกเหลืออีกหนึ่งทองเดี๋ยวไปชมกันตอนนี้ผมมีจะมองนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
เอานะครับผมรถทรงกับมีฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมอยู่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องบ่ไกลไผกลับบ้านช่วงเทศกาลพามาทางนามนแวะเข้ามาอีกประมาณจักกิโลครับจากถนนใหญ่
ครับผม มาประมาณสิบสองสิบสามโลครับ
สิบสองถึงสิบสามกิโลกับหอดฟาร์มเพิ่นแล้วพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงก้อนก็ได้ง่ายๆแบบนี้นานๆที่มีให้เบิ่งครับพี่น้องแล้วการราคาผมบอกเลยว่า
แม่นครับ
งัวใหญ่ ราคาประหยัดสบายกระเป๋าแน่นอนครับพี่น้องสำหรับคอกนี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายไผ่มักแดงเข้มแดงโบดแดงจนแสบตาเดี๋ยวไปเบิ้งครับผมเอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ตัวนี้เฟรมใหญ่เลยคือกันนะครับแดงเข้มแดงจนแสบตาพี่น้องไผ่มักงวดแดงแล้วก็โบดนะครับเป็นงวดสาวนี่นะครับเนาะ
แม่นครับผมสาวทองแรกครับ
เป็นงวดสาวท้องแรกพี่น้องเบิ้งเลี่ยมโตส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกขึ้นกันครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับผมสถานะตอนนี้ท้องกับ
ครับผม
ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ว่าแดงเดียวครับพี่น้อง นะครับเอาแบบแดงแบบบฟิวบอสอดไปใส่เลยคือเอาปีศาจแดงมาย่ำอีกรอบหนึ่งนะครับปีศาจแดง
แม่นครับ
พี แซด หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ประกันท้องให้
แม่นครับ
เอาใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง
สามเดือนแล้วครับ
เอาประกันท้องให้สามเดือนนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ประกันท้องให้สามเดือนผสมเดือนมกราครับพี่น้องต้นเดือนมกรา เบิ้งเลี่ยมโตเพิ่นพุ่นครับพี่น้อง บุ้ย แข้งขา
ครับผม
เอาไผมักงวดแดงตัวนี้ว่าผิดหวังครับเบิ้งเลี่ยมโตเบิ้งเนื้อหนังโครงสร้างมาดีเอานี่ใส่เชื่องเชื่องเลยเปิดไว้ร้านมาได้ครับ
เปิดไว้ห้าสิบสี่ครับตัวนี้
ห้าหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องนะครับท้องสามเดือน
ครับผม ครับผม
นะครับปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์หรือไผมักนะครับผมอ่านะครับนี่ครับ ตัวนี้กระท้องสี่เดือนเนาะ
แม่นครับทองสี่เดือน
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องสองทองเอาไปคู่กันเลยก็ได้ครับพี่น้องเอากับผมสนใจก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้อง ซี ที ที Time นะครับผมบ้านนามนตำบลนามนอำเภออ่านามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ครับ
สองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
เอาสนใจก็ทักทายมาได้ add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับผม
ติดตาม Facebook ล่ะครับ
ฮ้อยไวกิ้งวัวงามมือน้ำดำครับผม
ครับสนใจก็อ่านะครับงัวทองสองสาวครับผมว่าอ่าทางงบประมาณถึงผมเชียร์เอาคู่นี้พี่น้องไปทองห่างกันแค่เดือนเดียวนะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ
อ่าทองห่างกันแค่เดือนเดียวครับพี่น้องสนใจก็
สามเดือนกับสี่เดือนครับ
ทักทายมาได้ตำนี้ประกันครับประกันนี้วะครับผม
แม่นครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
อ่ารับประกันตำนี้ทุกอย่างเลยครับพี่น้องอ่าสนใจก็ทักทายมาได้รถส่งเลยครับบัดนี้
แม่นครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
อ่าส่งฟรีทั่วภาคอีสานสนใจก็ทักทายมาได้
มีรถส่งเองครับ แม่นครับ
นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะลาไปเท่านี้นะครับผมอ่านะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมอีกสำหรับผู้อ่าก็เดินทางช่วงสงกรานต์เดินทางปลอดภัยครับพี่น้อง
ครับผม
อยากได้ง่วงงามก็คิดถึงนะครับ ซี ซี ที Farm นะครับผมง่วงงามเมืองน้ำดำ